ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไอ ดี ใหม่ครับผม ก็มาสุ่มกาชานะ ไอกาชาเนี้ย อันมีดีคือบาล็อก ไอ ดี เก่าที่ผมได้คือ Ice Cream Cat ซึ่งเป็นตัวที่ผมแบบไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ แล้วก็จะมีตัวอื่น ซึ่งผม ผมลองใช้ในแบบแฮกดูแล้ว ตัวอื่นอ่ะที่ใช้อ่ะ อย่างเช่นไอตัวฮีโร่หลายๆตัวอันนั้นอ่ะไม่ค่อยดี Baby Cat อันนี้ ไม่รู้อ่ะ ราคามันแพง แต่ถ้าเป็นอันนี้อ่ะ ผมไม่รู้ skill ไอตัวโคนอส นะว่ามันทำอะไรได้ เนี่ยไอโคนอสตัวเนี้ย แต่มันร้อยเปอร์เซ็นต์ยูเบอร์แรงไง ผมอยากเปิด แต่ก็ไม่กล้าอยู่ดี เพราะว่ามันมีตัวที่ผมแบบ เออ มองว่าอาจจะกาก อย่างเช่นไอควีนแคทอะไอตัวนั้นโคตร โคตรเกลียด ตัวอื่นก็พอได้แหละโดยเฉพาะไอ เออไอนก โอเค พูดมาเยอะแล้ว ได้เวลาเปิด ขอแหละ ขอให้ได้ตัวดีๆ ตู้ม จะเสียงดังไปหรือเปล่าเนี่ย โอเค มา ดูดิ โอ้ เปิดมาก็ได้เลย เป็นพิซซ่า ตัวดี ตัวดี โอ้ Holy shit Oh my god no Oh my god no way Oh my god พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง Oh my god ไม่จะเชื่อเลยจะแล แล้วมันตัวที่ดีด้วย โอ้โห ดวงโคตรดีอ่ะ โอเค อยู่บนแลตัวอะไร ขอไอตัวที่มันตีคีเยอะๆอ่ะ ไอตัวอะไรสัก <gasps> Oh my god damn bro Locker cat อืม ไอตัวนี้ก็ดีอยู่นะ มัน knock back ฟีดด้วยมั้ง แล้วก็เป็นเก่งกับ พวกคอลอสเซลหรือคอลอส เอ่อ ไอพวกที่มีก้อนเจมอยู่บนหัวนั่นแหละ เค โอ้โห ไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นโบนัส มันแบบเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ามันเพิ่งมาหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้รู้สึกดีโคตรๆอ้อใช่ Ghost Cat เกือบลืม ก็ไอดีนี้ผมยังเล่นไม่ได้เยอะเลยอะ ว่าไงคือเล่นน้อย โอเคเดี๋ยวผมจะ เออเออ ขอดูดิว่ามีตัวอะไรบ้าง Witch Cat เนี่ย ขอลองดู use ดิ โอเคมีแล้ว เพราะฉะนั้น เอ้ยไม่ใช่ use เราจะไม่ใช้ Witch Cat เพราะว่า Witch Cat มันกาก Tin Cat Tin Cat ตัวใหม่ ถือว่าดวงดีแต่ผมก็ยังไม่ได้ Shaman Cat อยู่ดีอะ ไอ Shaman Cat นี่คือดีโคตร ไม่เชิงดีขนาดนั้นหรอก แต่มันแบบ เป็นตัวที่ เป็นอยู่ในหมวดหมู่เลยแต่ผมได้ยากอะ แต่ในอีกไอดีหนึ่งผมก็ได้มา Wild Cat ทำ damage ดีนะ แต่ ช่วงนี้ต้องการ เอ็กซ์ พี โอเมจิ อันนี้ใช้ได้ค่อนข้างบ่อย ไม่ค่อนข้างอะใช้โคตรบ่อย ซาลอน จุลศิษย์ตัวใหม่ เออ use all ไปก่อนแล้วกัน สอดแมนอันนี้ก็ดีแหละ โอเค โอ้ my god เมื่อกี้ผมแทบจะไม่เชื่อสายตาตนเอง อ๋อใช่ไอดีนี้ผมก็ซื้อซูโม่มาด้วย กะจะเอามาคอมใช้เออ ใช้มาเออแบบเออ ว่าง่ายคือ เอามาใช้เป็น combo ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า รู้งี้ผมน่าจะซื้อไอ้ ไอ้ Zombie Cat ดีกว่าวะ เพราะ Zombie Cat แม่ง combo ดี บวกกับมิสเตอร์ด้วย แล้วก็ cat food ที่ได้มาก็ได้จากเมื่อวาน เหมือนได้มาสองร้อยกว่า โอเค ตัวนี้ไม่ โอ้ knockback strong grain strong against น่าจะอ่านชื่อถูกแหละ เทงกุ ตัวนี้ถือว่าน่าจะดี มา Wonder Momoko ตัวนี้ ไอ ดี hack ผมเคยได้ แต่อันนี้ผมไม่ได้ hack เลยแม้แต่นิดเดียว ถ้า hack จริงอ่ะ ของผมมันจะเริ่มต้นที่เก้าเก้าพันเก้าล้านล้านล้านเก้าสิบเก้า แต่อันนี้ดู cat food ผมดิ ไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยอ่ะ อ๋อใช่ วิธีการหา cat food ง่ายๆครับ ไปโหลดพอโกโก หรือไม่ก็ Battle Cat Quest แต่ผมแนะนำให้ใช้ Battle Cat Quest ก่อน เพราะว่า Battle Cat Quest อะ อัพก่อนนะ Battle Cat Quest เนี่ย มันแบบ มันดีกว่า ตรงที่มันเล่นง่าย ถ้าที่จำได้ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งอะสำหรับมือใหม่ <coughs> โอเค wallet ทุกอย่างครบ research เพิ่ม แล้วก็ energy energy นิดนึง โอเค ส่วนมาก Legend Rare ตัวเมื่อกี้อ่ะ ถือว่าเป็นตัวที่ผมรู้สึกดวงดีโคตรๆอ่ะ โอเค อัพ blocker ก่อน ตัวดีต้องอัพ แต่ก็ยังไม่ได้ชาเมนก็ไม่ได้ตามที่หวังไว้อ่ะ โอเค อัพ Tank Cat ให้เต็มไปเลย เพราะว่าแม่งอึดที่สุดละ โอเค แล้วก็แมวปกติด้วย โชคดีนะเนี่ยที่ผมไม่ได้ Thief Cat ไอแมวจอมโจรอะไอแมวจอมโจรหรือ Thief Cat อะโคตรแย่ เออเพิ่งนึกได้ว่าไอซูโม่มาเอามาทำอะไรเพิ่งนึกได้เอามาปั๊มมาปั๊ม user rank ได้ โอเค ก็คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็กดไลค์กด sub ก็ได้นะ แต่ถ้าคุณไม่ทำไม่เป็นไรเพราะว่าผมก็จะทำคลิปเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคุณภาพเพิ่มมาแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หยอกหยอกหยอกเอาเป็นว่าก็จบคลิปนี้นี่นะครับผม ก็ไลค์ไอ้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย